ขั้นตอนการปลูกองุ่นง่ายๆค่ะ สำหรับใครที่อยากปลูกองุ่นนะคะ ก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ สำหรับการทำองุ่นปลูกองุ่นนั้นนะคะ ก็เริ่มแรกเราต้องทำโรงเรือนของเขาก่อน ซึ่งอันนี้จะมุงเฉพาะหลังคานะคะ โรงเรือนก็มีหลายแบบหลากหลายสไตล์มากนะคะ ใครที่ติดตามรถก็จะเห็นเนาะ จากนั้นก็ขึ้นแปลงปลูกค่ะ ทำเป็น มีร่องนะคะ เหมือนเราทำแปลงปลูกหอม ปลูกหอมแดงอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขุดหลุมเตรียมหลุมนะคะ โดยมีความลึกประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะ สำหรับระยะห่างของหลุมเนี่ยก็แล้วแต่พื้นที่นะคะว่าเราจะให้เขา ห่างกันประมาณเท่าไหร่นะคะ อย่างแปลงเนี้ยปลูกประมาณ ยี่สิบ ต้นนะคะ ดังนั้นเราก็ดูพื้นที่ว่า ถ้ามันกว้างมากเราก็ ห่างกันประมาณ สอง เมตรหรือ หนึ่ง เมตรนะคะ แต่ละหลุมนะ จากนั้นเราก็รองก้นหลุมด้วยถ่านไบโอชาพลัสนะคะ ของฟาร์มเจริญสุข ซึ่งมีธาตุอาหารครบถ้วนค่ะ และตามด้วย ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 นะคะ ให้เขาบำรุงเจริญเติบโตนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นตราม้าเงานะคะ รองก้นหลุมเสร็จค่ะ เราก็นำกล้าพันธุ์องุ่นนะคะ อันนี้เป็นกล้าพันธุ์ที่เขายังไม่แตกตานะทุกคน แล้วก็แกะนะคะ ต้องระมัดระวังนะขั้นตอนการแกะเนี่ย เพราะรากของเขาจะขาดได้นะคะ ต้องระมัดระวังมากๆ จากนั้นก็นำต้นพันธุ์องุ่นวางลงไปกลางหลุมค่ะ ถ้ามันลึกเกินไปเราก็สามารถนำดินมาวางรองก้นหลุมได้นะคะ ให้น้องเขายกขึ้นมานิดหน่อยค่ะ แล้วก็นำดินกลบนะคะ ให้ กลบท่วมรากเลยค่ะ ใครอยากจะนำกล้าพันธุ์ที่ได้มาลงปลูกในถุงดำก่อนที่จะนำลงหลุมก่อนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราทำแบบขั้นตอนรัดเลยค่ะ เรานำลงหลุม ขั้นตอนต่อมาเรานะคะก็จะแต่งแปลงค่ะ ก็ใช้คราดนะคะ เกลี่ยเกลี่ยดินให้เขาสม่ำเสมอทั่วแปลงค่ะ แต่งแปลงให้สม่ำเสมอสวยงามนะคะ จากนั้นก็นำด้ายที่ผ่านการฆ่าเชื้อโรคแล้วค่ะ มามัดยึดนะคะ น้ององุ่น ให้เขาตั้งตรงไม่โยกนะคะ และเราจะต้องยึดยอดเขาถ้ายอดเขาแตกสูงขึ้นเราก็จะยึดให้มันตรงกับด้ายเส้นนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ปลูกให้ทั่วแปลงเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้สายยางนะคะ ให้น้ำฝอยๆแบบนี้ค่ะ รดให้ชุ่มทั่วแปลงนะคะ และรดเยอะหน่อยตรงโคนน้ององุ่นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้แปลงองุ่นปลูกทั้งหมด ยี่สิบ ต้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Thiyada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ